ครับสวัสดีครับผมเจอกับผม M น้อยหมวกแดงนะครับผม วันนี้ผมได้มาอยู่ บ้านบนดอยนะครับบ้านชนบทของผมนะครับผมมีโอกาสได้มา โคตรเหนื่อยเลย ผมเดินขึ้นมาเนี่ย บรรยากาศรอบๆนะครับผม เนี่ย หมอกบรรยากาศเย็น สบายครับ หายใจแบบบริสุทธิ์ดูครับรอบๆ อันนั้นเป็นหมอกนะครับผมหมอก หายใจนะครับนี่แหละบ้านบนดอยผม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม บรรยากาศแถวบ้านผมก็ เนี่ยบนดอย วิถีชนบท นี่ก็จะเป็นการเหงาในทางเกษตร นะครับหมู่บ้านก็อยู่ข้างล่างนู่น อากาศดีจริงครับ รอบ นั่นเป็นหมอกนะครับผม ฝนกำลังตก วิถีนี่แหละวิถีชนบทวิถีบ้านๆนะครับผม โอ้ยเหนื่อย นะครับส่วนทางเกษตรนี่แหละวิถีบนดอยวิถีชนบทจริงๆครับผม เดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาส หลายๆมีเวลาด้วยครับโอเคผมก็จะพาไปชมหลายๆที่นะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ได้มาอยู่ ที่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เป็นหมอกบรรยากาศดีจริงๆ นะครับ และวิถี ชนบทวิถีบนดอย ถ้าเบื่อจาก การทำงานเหนื่อยจากหลายปัญหาหลายด้าน ก็มาพักที่บ้านนี่นะครับ บรรยากาศ ป่าไม้ร่มเย็น บรรยากาศก็ ถือว่าโอเคของกินของใช้ของหลายๆอย่าง นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลทางเกษตรด้วยนะครับ <laughs> แปลกนะครับนะดินบ้านผมจะเป็นสีแดงนะครับผม นะเป็นสีแดงเหมือนดินบ้านผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดแล้วของลุง เดี๋ยว แต่ผมเอาก้าไปปลูกตรงนั้นไม่ได้ครับที่บ้าน ในเมืองมันไม่ได้ นะต้นอะโวคาโด ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมจะขับพาไปชม ในบ้านตาเก่าผมนะครับบ้านหลังเก่าผมนี่ครับอันนี้ก็ เราสามารถเก็บกินครับใส่ต้มส้มก็อร่อยนะครับผม หยอดสวยไหม เดี๋ยวผมต้องเก็บ ต้องเก็บเอาแน่นอน โป่ง โป่งมาเลย สวยงาม อันนี้บ้านลุงนะครับผม บ้านลุง บ้านลุงก็จะมี นี่ก็มีบอก มีอะไร เต็ม บ้านลุงครับ พังจะเสร็จ เห็นไหม อาหารการกินก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ครับ นี่ต้นกล้าของอะโวคาโดนะครับ เห็นไหม นี่ก็อยากไปปลูกที่บ้านครับ โอกาสมันจะติดมันมีน้อยนะครับผม มันไม่ค่อยติด ผมเคยลองไปปลูกแล้วครับ ปลูกที่ลำพูนครับ มันไม่ติดครับ ประมาณ 100 ครับ จะติดประมาณสัก อาจจะ 70% นะครับ 70 กว่าต้นนะครับ มันเสียเยอะ บ้านผมเคยลองไปปลูกแล้ว เอาไปวันนั้นเอาไป 7 ต้นครับ ไม่รอดสักต้นเลยเนี่ยครับ วิถีชนบทนะ แถวบ้านบนดอยผมก็จะปลูกทางเกษตรเก็บไว้รับประทานเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวอะไรต่างๆนะครับ จะกินไปกันแบบเรียบง่ายนะครับผม อะไรก็จะปลูกไว้ในบ้านในสวนในครอบครัวเรือนตัวเองนะครับผม เนี่ย ที่นี้ผมก็อยากลงไปปลูกครับ เอาไปแล้วก็ตายเหมือนเดิม ผมก็เลยไม่เอาลงไปดีกว่า ปลูกยากครับผม มันต้องเป็นดินที่นั่นนะครับ สวัสดี <laughs> ระบาดครับ ว่าไงครับ ยินดีต้อนรับนะ เอามาเลย มาเลย มา จังหลายตัว เจ้านี้อายุแก่สุดละ ตอนมาครั้งแรกตัวยังเล็กๆอยู่เลยครับ นี่น้องหมามีตั้งหลายตัว ถ้าอยู่บ้านอยู่ชนบทก็ต้องมีหมาไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าอยากมะนาวก็เด็ดได้เลยครับผม แม่
ค่ะ
มะนาวเต็ม ใช่ อยู่แค่รอบบ้านเนี่ยครับ ถ้าอยากเด็ดก็หยิบมาเลยครับ เนี่ย แค่เนี้ย ต้น อะไรก็หยิบสบายจริงๆ อยู่บนดอยเนี่ย